สวัสดีคุณลูกศิษย์ของท่านเจ้าคุณศิลาทุกๆท่านเลยนะคะ มาแล้วจ้าเอ๋เรือนทองมาพบกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องเผยแผ่บารมีของหลวงปู่นะคะ ที่หายไปนะคะไม่ได้หายไปไหนเนาะพอดีว่าพ่อไม่สบายก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะคะดูแลท่านอยู่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะคะมีโอกาสได้มาเปิดวัตถุมงคลแบ่งบูชาให้กับพี่ๆได้แล้วนะคะใครที่รออยู่นะคะมาแล้วจ้ะมาแล้ว ก็มีเหรียญมาเพิ่มนะคะได้เหรียญคำพรนะคะเหรียญคำพร เหรียญที่มีคำพรสองด้านรวยกับล้านนะคะเป็นเหรียญแบบนี้นะคะได้มาแล้วนะคะมีหลายๆท่านถามหามานะคะได้มาแบบซีลเดิมแบบนี้เลยยังไม่แกะนะคะได้มาแค่สองเหรียญเท่านั้น ได้มาแบ่งแค่สองเหรียญเท่านั้นนะคะ ใครที่กำลังเล็งๆอยู่นะคะใครที่กำลังมองหาอยู่ก็ เตรียมพร้อมได้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราเราเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะใครที่สนใจจะบูชาวัตถุมงคลก็ add ไลน์เข้ามาหาเอได้เลยนะคะ add ไลน์หรือทักเข้ามาที่เบอร์นี้ได้นะคะศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า add ไลน์ด้วยเบอร์มือถือนะคะศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้าชื่อไลน์ชื่อสุรัตน์นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รายการแรกกันเลยนะคะรายการแรกอยู่ตรงหน้านี่เลยเป็นแผ่นปั๊มนะคะเป็นแผ่นปั๊ม แผ่นทองแดงปั๊มนะคะเนื่องในงานฉลองพัดยศของท่านเจ้าคุณนะคะตอนนี้ได้ขึ้นเป็นเจ้าคุณแล้วนะคะ รายการนี้เราสามารถแกะออกแล้วก็เอาไปติดหน้ารถเสียบไว้กับ ตรง ภาษีรถได้นะคะเนี่ยค่ะติดที่หน้ารถได้เนาะ แบบนี้นะคะเราเสียบเข้าไปที่หน้ารถได้เลย นะคะรายการนี้ มีมาแค่ มีมาแค่สองเท่านั้นนะคะมีมาแค่สองเท่านั้น ใครที่สนใจก็รีบ แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะแบ่งบูชาที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น มีมาสองแผ่นนะคะมีมาสองแผ่น มีมาสองแผ่นเท่านั้นนะคะ รายการต่อไป ได้มาเพิ่มแล้วนะคะใครที่รอพญาเต่ามังกรอยู่นะคะ พญาเต่ามังกรที่มี คำมงคลของภาษาจีนนะคะอยู่ มีคำมงคลภาษาจีนอยู่ ที่ตัวพญาเต่าด้วยนะคะรู้สึกว่าจะเป็นที่ขาเนาะ อ่าที่ขาทั้งสี่ขาเลยนะคะแล้วก็ข้างบน เป็นตัว ภาษาจีนคำมงคลตัวกลับนะคะตัวกลับตัวตรงกับตัวกลับ โชคลาภเข้ามาทุกทิศทางไม่ขาดสายนะคะ สำหรับรายการนี้แล้วก็มีมวลสารเดิมของหลวงปู่นะคะ ดำๆตรงนี้ไม่ใช่อะไรนะคะเป็นมวลสาร ที่เขาเอามาแปะไว้นะคะมวลสาร ภายในมวลสารมีอะไรบ้างนะคะมีเกศามีขนเล็บนะคะแล้วก็มีโลหิตของหลวงปู่ที่เกิดจากการบริบาลนะคะก็คือเกิดจากการรักษานะคะการเจาะเลือดมา ตรวจค่าไตนะคะก็เลยเอามาผสมกับมวลสารด้วยหลวงปู่ท่านเมตตาให้นะคะ ไม่มีใครบังคับหลวงปู่เนาะไม่ว่าจะเป็นเล็บผมขนนะคะหลวงปู่ท่านเมตตาให้เองนะคะ มีเลขรันนัมเบอร์ทุกเหรียญเลยนะคะ สำหรับพญาเต่า เต่านี่มีกินไม่ขาดมีโชคลาภมาทุกทิศทุกทางนะคะ ข้างหน้านี้เป็นรูปหลวงปู่เนาะเป็นรูปหลวงปู่ท่านเจ้าคุณศิลานะคะ รายการนี้แบ่งที่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ สองพันห้าร้อย บาท ปกจ้อยก็มีมาแบ่งแล้วนะคะ นี่เลยปกมะขาม ปกมะขามนะคะ พระนาคปกครอบคลุมในทุกๆด้านเลยเนาะพระนาคปกของ ท่านเจ้าคุณศิลานะคะ อันนี้เป็นรุ่นสองนะคะรุ่นสองจะมีกล่องแล้วก็ข้างหลังเนี่ย ข้างหลังเนี่ยจะเขียนไว้ว่า หลวงปู่มหาศิลานะคะตั้งแต่ตอนที่หลวงปู่เป็นมหานะคะตอนนี้หลวงปู่เป็นเจ้าคุณเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นท่านเจ้าคุณแล้วเนาะถ้ารุ่นแรกข้างหลังจะเป็นยันยันเหนือดวงนะคะเป็นยันประจำตัวของหลวงปู่รุ่นแรกจะไม่มีกล่องนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นสอง เป็นนาคปกรุ่นสองนะคะ รายการนี้แบ่งที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นใครไวใครได้นะคะเพราะว่าเอ๋มีมาแบ่งไม่มากนะคะ มีมาแบ่งนิดหน่อยนะคะแต่ละรายการเนี่ยจะได้มาไม่เยอะเนาะ อ่าแล้วก็รายการต่อไป เหรียญคำพรนะคะเหรียญคำพร อันนี้ขออนุญาตยังไม่แกะนะคะยังไม่แกะเนาะออกปีหกเจ็ดอันนี้เป็น สายของอาจารย์ลิงนะคะสายของอาจารย์ลิงเป็นคำพรนะคะมีประสบการณ์แล้วนะคะมีประสบการณ์แล้วมีคนได้โชคได้ลาภเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อ่ารายการนี้ รายการนี้เอได้มาเท่าไหร่จำไม่ได้ <laughs> ได้มาตอนที่พอดีว่าได้มาตอนที่พ่อป่วยเนาะก็เลย ลืมราคาไม่ได้จดไว้ อ่า รายการนี้เอแบ่งแบ่งนะคะแบ่งเลยเพราะว่าจำราคาไม่ได้ เนาะจำราคาไม่ได้แบ่งไปที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนาะ แบ่งไปเท่ากับ แผ่นปั๊มเลยแผ่นปั๊มนี่ก็จำราคาไม่ได้เหมือนกันนะคะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นใครไวใครได้นะคะเดี๋ยวเอหาบินเจอราคาอาจจะไม่ใช่ราคาเดิมนะคะ รายการต่อไป อ่า เป็นหล่อลอยองค์นะคะบาทเงินล้านนะคะเป็นบาทเงินล้านเลยนะคะรุ่นนี้ออกปีหกสี่ ใต้ฐานก็มีมวลสารของหลวงปู่นะคะ ไม่ว่าจะออกวัดไหนนะคะ อ่าไม่ว่าจะออกวัดไหนก็ตามหลวงปู่ได้ร่วมปลูกเสกนะคะหลวงปู่ได้ปลูกเสก เนาะก็ถือว่าที่สุดแล้วแล้วก็เป็นรูปของหลวงปู่ด้วยรายการนี้นะคะ เป็นเนื้อเมฆพัดเอได้มาสองเนื้อ มีเนื้อเมฆพัดกับเนื้ออัลปาก้านะคะ เนื้อเมฆพัดกับเนื้ออัลปาก้าพอดีว่าพอพ่อป่วยเอกก็ไม่ได้อัปเดตนะคะไม่ได้อัปเดต ก็เลยยังอยู่นะคะข้างหลังต้องมีสอรอแบบนี้นะคะ ต้องมีสอรอแบบนี้ด้วยถ้าไม่มีวางนะคะ ถ้าไม่มีวางแนะนำให้วางนะคะต้องมีสอรอแบบนี้ด้วย เคยเจอแล้วนะคะเอกเคยเจอแล้วแบบที่ไม่มีสอรอนะคะ แล้วก็มีกล่องมาพร้อมด้วยเลย <laughs> แต่ว่ามันไม่ใช่นะคะต้องมีสอรอนะคะ เนื้อเมฆพัดแบ่งบูชาที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น แล้วก็เนื้ออัลปาก้าเนื้ออัลปาก้าก็แบ่งราคาเดียวกันเลยนะคะ ทีเด็ดทีเด็ดเนื้ออัลปาก้าดู ใต้ฐานมีแบบนี้ด้วยนี่เนื้ออัลปาก้านะคะ เป็นเนื้ออัลปาก้าสวยกริบ เดิมๆ เห็นไหมคะต้องมีสอรอนะคะต้องมีสอรอแบบนี้ มันเป็นรูปหล่อนะคะบางบางองค์เนี่ยอาจจะ อาจจะปั๊มลงไปได้ไม่ลึกนะคะแต่ก็มองเห็นว่าเป็นสอรอชัดเจนนะคะให้เป็นสอรอนะคะ สอเนี่ยต้องชัดเจนตลอดเลย รายการนี้ก็แบ่งเท่ากันเลยนะคะ แบ่งเท่ากันเลย สามพันเก้าร้อย บาทใครไวใครได้พี่ๆบางท่านอาจจะชอบเนื้ออัลปาก้าบางท่านอาจจะชอบเนื้อเมฆพัดเนาะ รายการต่อไป อ่าเป็นเหรียญที่ระลึกกฐินนะคะเหรียญที่ระลึกกฐินปีหกหก อันนี้ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน วัดที่หลวงอ่าหลวงปู่เป็นเจ้าอาวาสวัดนะคะปี อันนี้เป็นเลขรันนัมเบอร์นะคะ อุ้ยเลขสวยเลขแห่งความสุข สองห้าห้าห้านะคะเลขแห่งความสุขนะคะ มีโค้ดพระธาตุอยู่ตรงนี้นะคะ ชัดเจนนะคะชัดเจน ข้างหลังก็เป็นพระธาตุแบบนี้นะคะ เป็นที่ระลึกงานกฐินปีหกหกนะคะเป็นที่ระลึกงานกฐินปีหกหก ตอกทอไว้ตรงนี้ก็คือพระธาตุหมื่นหินนะคะ ตัวย่อพระธาตุหมื่นหิน อ่า รายการนี้แบ่งบูชาที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ค่ะ วันนี้เอกก็มีวัตถุมงคลมาอัปเดตกันแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปเนาะ ก็คอยติดตามนะคะ เดี๋ยวเอกก็จะลงคลิปใหม่ลงไปเรื่อยๆนะคะ อ่า วันนี้ขออนุญาตลงไลฟ์ไปก่อนเนาะ ขอให้ทุกคนนะคะ ประสบแต่ความโชคดีนะคะ นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ได้เงินแสน อย่าลืมหมั่นหาหมั่นทำหมั่นทานนะคะ เอเรือนทอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ